หายดมเส NatZilla เดสวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับ NatZilla นะครับ ผมมาสู่บทที่ สี่ แล้วของเกม Fate Grand Order Lostbelt Number ห้า Part สอง Olympus กันนะครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีชื่อตอนว่าเจ้าสวนพันธุ์เต็มดวงดาว หนึ่ง โอเค เข้ากันเลยอ่าไม่มี battle นะฮะ เงยหน้ามองท้องฟ้า ฉันระลึกถึงลูกสาวที่งดงามและบอบบาง ลูกสาวที่รัก ลูกสาวที่เกิดขึ้นมาเพื่อรับความรัก เธอที่รักทุกสิ่งแม้แต่ผืนปฐพี เธอที่หัวเราะอย่างสดใสตลอดเวลา สักวันหนึ่งน่าจะได้พบกับใครที่สุดแสนวิเศษ และก็จะตกในความรัก และให้กำเนิดเด็กที่น่ารักเหมือนกับตัวเธอเอง และเด็กคนนั้นก็ให้กำเนิดเด็กคนต่อไป โลหิตวนเวียนผสมผสานและสักวันหนึ่ง บนพื้นปฐพีนั้นก็จะเต็มไปด้วยลูกหลานของเธอเคยเห็นความฝันเช่นนั้น เคยเชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้น แต่ว่า แต่ว่า อ่า ทำไมกันนะ ทำไม ทำไม วันนั้นเธอถึงลาจากจากผืนปฐพีล่ะ น่าจะเป็นดีมิเทอร์นะฮะ ถ้าเกิดดูจากบทพูดแล้ว เทพวิหารวงโคจร โอลิมเปียโดโดนา ส่วนลอยฟ้าบริเวณด้านนอกในที่เดียวกัน วันนี้เองนกก็ร้องเพลงอย่างสนุกสนานนะคะ เพลงสรรเสริญให้แก่โอลิมปัส ให้แก่ความสุขสันต์ที่มีท้องนภา ความอุดมสมบูรณ์และความงาม อ่า ท่านท่านที่เป็นแบบนั้น ในหัวใจของฉันนั้น มันกำลังสับสนอยู่ค่ะ อ้าว อ๋อ เจ๊เปเป้อยู่นี่ ถูกแล้ว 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 เธอเองก็ลำบากเหมือนกันเนอะ พระชายาของเทพใช่ไหม ในเทพปกรณัมกรีกที่ฉันรู้จักน่ะ คือราชินีมนุษย์ที่เทพซุสเห็นแล้วหลงไหล เธอเนี่ยเห็นว่ารวมร่างเป็นหนึ่งเดียวกันกับเทพีเฮล่า ซึ่งเป็นภรรยาหลวงของเทพซุสไม่ใช่เหรอ แบบนั้นมันไม่เหมือนกับรวมร่างกับพี่ผัวเหรอจ๊ะ มีความรู้สึกแบบไหนบ้างอะ แล้วก็มาทำหน้าที่เหมือนกับมิโกะของท่านเทพเจ้าที่มากอำนาจอีกต่างหาก เทพซุสเนี่ยน่าจะถูกใจเธอมากเลยนะเนี่ย จะว่าไปแล้วอันนี้เรื่องพูดคุยกันทั่วไปนะ Lostbelt นี้ มีแนวคิดที่ว่าผู้หญิงเนี่ยมีพลังอำนาจหรือเปล่าล่ะ ท่านเฮล่าน่ะ ได้รับบาดแผลจากศึกโอลิมเปียมาเกีย ทำให้ร่างเทพที่เป็น original นั้นพังเสียหาย เทพซุส ที่เสียใจกับการสูญเสียภรรยาของตนเองไปชั่วนิรันดร์นั้น ก็ได้ทำให้ฉันซึ่งเป็นวิญญาณวิญชนของประวัติศาสตร์โลกปกตินั้น มารวมร่างกับสิ่งหลงเหลือของท่านเฮล่า ทำให้ฉันและท่านเฮล่านั้นน่ะสามารถมีตัวตนอยู่ด้วยกันได้ตลอดกาล สิ่งนี้นี่แหละ คือความรักของท่านผู้นั้นค่ะ งั้นเหรอ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงตัวฉันน่ะเปเป้ เออ แล้วถ้าเกิดไม่รังเกียจแล้วก็ ฉัน อยากจะลองถามเรื่องของคน ของคานเดียจากคุณหน่อยนะคะ ไม่มีเหตุผลต้องปฏิเสธนี่นะ ก็ให้มาอาศัยอยู่ในวิหาร อ่ะ ไม่สิ เทพวิหารที่สุดวิเศษแบบนี้นี่นะ อาล่ะอาล่ะ คุยกันสนิทสนมจังเลยนะคะ ดิมิเทอร์นะฮะ หึ เอ้า รู้สึก เอ๊ะ และที่ด้านหลังหายถือเคียวแทน ถ้าเกิดเป็นสหายของคริสตาเลียวอลดัมแล้วก็ นั่นก็เป็นแขกของซุส ไม่จำเป็นต้องเกรงใจไปหรอกนะคะ เรื่องนั้นก็ขอบคุณนะ งั้นจากนี้ไปเนี่ยก็ขอพักอาศัยต่อไปแล้วกัน แล้วก็ เทพชยายูโรเป้ ช่างรู้จักหน้าที่ตนเองเป็นอย่างดีนะคะ ท่านดิมิเทอร์ การรวบรวมข้อมูลของพวกประวัติศาสตร์โลกปกติคานเดีย การพูดสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวอย่างนั้นออกมาได้ อะไร หรือว่า รู้สึกผิดที่ทำให้เด็กพวกนั้นน่ะหนีไปได้เมื่อวานหรือเปล่าจ๊ะ ค่ะ ไม่สามารถทำตามคำตรัสของท่านซุสได้ ตัวฉันน่ะ เรื่องเช่นนั้นน่ะ ปล่อยให้พวกเราพระเจ้าจัดการก็พอแล้วจ้ะ ยูโรเป้ อ่า ยูโรเป้ ที่ขี้เป็นห่วง ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงไปหรอกนะ สบายใจได้ ถึงแม้จะรวมร่างกับท่านเฮล่าก็ตาม แต่ว่าเธอนั้นน่ะก็เป็นเพียงแค่ครึ่งเทพ ถ้าทำอะไรเกินตัวไปแล้วก็จะทำให้ซุสน่ะเสียใจนะจ๊ะ เธอน่ะยังมีอายุพอๆกับลูกสาวเท่านั้น และก็ทำการยิ้มแย้มอยู่ข้างดอกไม้แบบนั้นน่ะ ไปก็พอแล้วจ้ะ นี่มันระดับย่าแล้วนะ เจ้ายังจะเป็นแม่ของย่าอีกเหรอ เคยเจอลูกสาวของฉัน เพเซโพเน่หรือเปล่าล่ะ ถ้าเกิดไม่รังเกียจแล้วก็ไปเป็นเพื่อนกับเขาหน่อยได้ไหมล่ะจ๊ะ ท่านดิมิเทอร์คะ เพเซโพเน่น่ะ เจ้าพวกที่โดนเรียกว่า servant หรือเปล่าจ๊ะ ผู้ที่เสียชีวิตลงไปครั้งหนึ่งแล้ว เหล่าวีรชนที่โดนจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ จะสามารถปรากฏสู่โลกได้ ช่างเป็นเรื่องโหดร้ายอะไรเช่นนี้ ช่างเหี้ยมโหด นอกรีตเหลือเกิน มนุษย์น่ะ เป็นสิ่งที่กำเนิดออกมาจากแม่แท้ๆ ยูโรเป้ นี่ ยูโรเป้ เธอในตอนนี้นั้นให้ฉันเป็นแม่ก็ได้ละมั้งจ๊ะ เรื่องนั้นน่ะ ไม่จำเป็นต้องเกรงใจไปหรอกนะ เนะ ยูโรเป้ ฉันคือเทพีแห่งผืนปฐพี ตั้งแต่กาลอดีตแล้ว ผืนปฐพีนั้นน่ะ ถือว่าเป็นแม่ของทุกสรรพสิ่ง นี่จะเอามาเทียบกับเทียแมทหรือเปล่าเนี่ย แม่แห่งผืนปฐพี หมายถึงพระเจ้าไคอาหรือเปล่านะ และเป็นภรรยาเขาคือเทพ ที่เป็นแม่ของทุกสรรพสิ่งและเหล่าทวยเทพและเป็นผืนปฐพี และเป็นภรรยาที่หนึ่ง ของเทพนภาอุรานุส ทุกอย่างเริ่มต้นจากเคออส และไกอาให้กำเนิดทุกสรรพสิ่ง ผืนปฐพีนั้นคือแม่ สิ่งนั้นคือสัจธรรมยังไงล่ะ และทะเลน่ะ ทะเลเองก็เป็นแม่เช่นเดียวกัน ทั้งๆที่จะเป็นแม่แท้ๆ ทะเล จากเทพทะเล ที่ตายไปที่ศึกที่แอตแลนติสน่ะ ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็นผู้หญิงออกมาเลยนะ อ่า นั่นสินะ ต้องการสื่อถึงลูกสาวแห่งทะเลแอตแลนติก โอเคียนิเตส หรือว่า <laughs> เปเป้ นักปราชญ์มนุษย์เอ๋ย ตัวฉันไม่ได้พูดถึงสิ่งนั้นหรอกนะจ๊ะ แต่ว่านั่นสินะ มันอาจจะยากเกินไปก็ได้ แต่ว่า ทะเลเองก็น่าจะเป็นแม่เช่นเดียวกัน อะไร เป็นการพูดคุยกับฝั่งนู้นทางเดียวหรือไฟ มีปฏิกิริยาพลังเวทเข้ามาใกล้ตัวเรือ อ้าว พลังเวทนั้นน่ะไม่ได้มีอยู่มากก็ตาม มันอ่อนแอนะ แต่ว่า pattern อันนี้เนี่ยไม่ผิดพลาดแน่ servant ไอ้เจ้านี่น่ะ โถ่เว้ยทางนี้กำลังลบแทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียว โดนศัตรูรู้สึกตัวแล้วเหรอเนี่ย โอ้จะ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 ใจเย็นไว้ก่อนนะ เราเราลองทำการสแกนดูใหม่หรือยังล่ะ มาโน่คุง มูนิโอครับผม ชื่อที่เรียกเป็นอาหารเนี่ยมันหมดแล้วสินะ เต้ทำการสแกนรายละเอียดเพิ่มขึ้นอีกทีนึง ใช่แล้วไอ้นั่นแหละเรียบเข้า เอาเอาเอาใจเย็นใจเย็นไว้ก่อน บีคูทั้งสองคน ทางนี้น่ะได้ทำการสแกนแบบละเอียดไว้เรียบร้อยแล้ว นั่นไม่น่าจะเป็นปฏิกิริยาพลังเวทที่เรียกว่าอันตรายได้หรอกนะ ดาดาวินชี ที่ปรึกษาทางด้านเทคนิคจำเป็นต้องพักผ่อนให้เต็มที่ก่อนไม่ใช่เหรอทำอะไรอยู่เนี่ย อะโหดร้ายจังเลยอ่ะบู ไม่เรียกว่าดาวินชีจังเนี่ยไม่ได้นะ ก็ทำการพักผ่อนเต็มที่อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ว่าโฮมเนี่ยช่างคิดจังเลยนะ ถึงแม้จะอยู่ในแคปซูลรักษาก็ตาม แต่ยังทำให้สามารถเชื่อมต่อสติมาที่ส่วนกลางของ border ได้นะ นี่พี่โฮมก่อนไปแล้วยังแบบทำงานที่ไว้อีกปิดทองหลังพระไว้เยอะเหลือเกินเฮีย ถึงแม้ตอนนี้จะสามารถใช้ได้เพียงแค่ระบบที่ใช้ได้ตอนที่ไม่ได้เปิดเตาพลังงานเวทขึ้นมาก็ตามนะนะ ฮึม ก็แปลว่าไม่ได้ฝืนตัวเองสินะ แน่นอน การดูแลสุขภาพของตัวเองเนี่ยฉันทำอยู่นะ พวกโฮมุนครุสที่บ้านของเธอเนี่ยก็เหมือนกันไม่ใช่เหรอ เรื่องนั้นมันก็ใช่นะ คอยทำอย่างระวัง อย่างระวัง เหมือนกับว่าเป็นเรื่องปกติ นึกถึงโฮมุนครุสใช่ไหมล่ะ มาช่างเหอะ ผลของการสแกนเป็นยังไงบ้าง อ่ะ อืม ปฏิกิริยาพลังเวทเนี่ย เอาเป็นว่าตอนนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นห่วงไปเลย ถึงแม้คุณลักษณะของร่างวิญญาณนั้นน่ะจะสูงส่งมากก็ตาม แต่ปริมาณพลังเวทเนี่ยมันต่ำมาก แปลว่าอ่อนแอมากเลย วิญญาณวิญญาชนที่แข็งแกร่งที่สามารถเรียกได้ว่าเป็น top servant หรือว่าร่างวิญญาณที่เป็นวิญญาณระดับเทพ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง โดนพัดมาถึงยังไงล่ะ น่าจะมาจากที่แอตแลนติส เอ๊ะ บาดเจ็บ โดนพัดมาจากแอตแลนติสมีอยู่คนเดียวป่ะ โดนพัดมางั้นเหรอ งั้นอะไร โดนพัดมาด้วยคลื่นของบิ๊กโฮ แต่ว่าไม่ได้ตกลงไปข้างล่าง แต่ไหลมาอยู่ที่นี่งั้นเหรอ น่าจะมีความสามารถพิเศษในการเคลื่อนที่ที่เป็น skill passive นะทำให้ไหลมาได้ละมั้ง ตัดสินใจ ตัดสินใจอย่างใจเย็นๆ วิญญาณเทพระดับ top servant อยู่ในสภาวะที่อ่อนแอไหลมา จากแอตแลนติส มือ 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 ติ๊งตอง <laughs> ของนี้อะไรกันเนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันเสียงของสัญญาณเข้ามาน่ะ การติดต่อจากโฮโคไค จากคาเนเบส โอ้ ข้อมูลเป็นวิดีโอนี่นะ จะเปิดที่มอนิเตอร์หลักเลยแล้วกันนะ โอ้ ชิออนจัง เอาเป็นว่าทุกคนยินดีด้วยนะที่สามารถไปถึงที่โอลิมปัสได้ ก็หวังว่าจะสามารถตัดต้นไม้แห่งจินตนาการได้สำเร็จ เอาล่ะ ถ้าเช่นนั้น จากข้อมูลที่โดนส่งมาเมื่อสักครู่นั้นน่ะ มันสามารถใช้ประโยชน์ได้ดีมากเลย เทพจักรกลอันเทมิส เทพจักรกลโพไซดอน ตัวตนที่มีความสามารถในการต่อสู้เกินข้ามกว่าสิ่งที่มนุษย์จะสามารถรับรู้ได้ สิ่งที่คาดว่าจะเป็นร่าง original ของเหล่าทวยเทพของโอลิมปัส เครื่องจักรขนาดใหญ่ และที่สำคัญกว่า อาวุธสุดท้ายที่โดนออกแบบและพัฒนาโดยเทพแห่งการตีดาบเฮไฟโทส ที่นำเกาะของอะคิเลอุสมาใช้เป็นวัตถุดิบ นำมาให้แกรนด์อาร์เชอร์ออริออนใช้ ธนูที่แข็งแกร่งที่ทำการยิงเทพเครื่องจักรอันเทมิสตกลงมา ข้อมูลนั้นนั่นแหละจะกลายเป็นกุญแจสุดท้าย กุญแจสุดท้าย ด้วยกุญแจอันนี้น่ะ พวกเรามาหาวิธีการที่จะสามารถยิงพระเจ้าให้ตกลงมาด้วยมือของมนุษย์กันดีกว่า ความหวังสุดท้ายที่จะทำการต่อต้าน Deus Ex Machina พระเจ้าที่เป็นเครื่องจักรกล โอ้โห บทนี้สั้นไม่ battle นะครับผม ก็เดี๋ยวขอตัดวิดีโอครั้งนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน จะได้แบบว่าตัดเป็นบทๆไปเนอะ แต่ว่าบทห้าเนี่ย ห้าลูกศร ไม่รู้ว่าจะแบ่งเป็นสองตอนหรือเปล่า โอเค เอาไว้แต่ ได้กล่องทองเหรอ ได้อะไรฟะ เอาเป็นว่าขอจบวิดีโอครั้งนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ